ครับท่านผู้ชมพบกับช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมผมสิพามาเบิ่งพ่อพันธุ์ชาโลเล่นะครับผมรับผสมจริงนะครับผมของพี่จาดำนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับผมสวัสดีครับพี่จาครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ชาโลเล่แม่นบ่ครับพี่จา
ครับแมนครับเลือดแปดสิบเจ็ด
อ๋ออันนี้เลือด
แปดสิบเจ็ดจุดห้าครับ
แปดสิบเจ็ดจุดห้าอ๋อครับเป็นเป็นลูกของตัวใดครับพี่จานี่
ครับ โอ้นี่บ่รู้ด้วยแต่ว่าเป็นเป็น
อ๋อ
งัวที่ ซื้อมาจากฟาร์มใหญ่แถวพัทยาครับ
อ๋อฟาร์มใหญ่แถวพัทยานะครับผม
ครับ
อันนี้เลือด แปดสิบเจ็ดจุดห้าแม่นบ่ครับผม
แปดเจ็ดจุดห้าครับ
อ๋อนี่นะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งลักษณะอันนี้รับผสมผสมจริงแม่นบ่ครับผม
ครับรับผสมจริง
อ๋อรับผสมจริง อันนี้เอามารับผสมจริงในนานขนาดไหนแล้วครับพี่จา
เพิ่งจะเริ่มทำงานได้บ่พอปีนะเอ้ยปีปีปีกว่าแล้วเขาได้ลูกแล้ว
อ๋อยังท่าน ปี อ๋อปีกว่าแล้วแม่นบ่ครับผมอันนี้รับผสมครั้งละเท่าไหร่ครับนี่
มีลูกแล้ว ครับ ข้างเท่าไหร่ลุง
ตามระยะทาง อ๋อคันคันเอามาคันเอามาฮอดฟาร์มนี่คิดจักบาทครับผม
ห้าร้อย
เอามาฮอดฟาร์มคิดแค่ห้าร้อยโอ้
แต่ว่าแถวนี้ก็หกร้อยมั้งลุง
อืมคันไป
ห้าหกร้อยเนี่ย
ระยะหมู่บ้านสองหมู่บ้านนี่ก็หาหกร้อย
เอาไปบ้านกรุงบ้านนี่ก็
อ๋อ
แม่
แปดร้อยอ๋อคิดตามระยะทางแม่นบ่ครับผม
ครับ
พอพี่น้องเฮาอยู่ได้
อืมครับอันนี้ห้าร้อยนี่คือขันจุ้งมาห้าร้อยนี่รับประกันจนติดบ่ครับหรือว่าหรือว่าเทื่อเดียว
สามครั้งครับ
สามครั้งอ๋อนี่นะครับผม ชาโลเล่เลือดสูงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จาผ้ายางให้เบิ้งนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ยครับผม
มา
ตันจูรูนะครับผม นี่นะครับ โอ้สุดยอดนะครับผมค่าผสมจังใดเดี๋ยวโทรมาสอบถามกันได้แม่นบ่ครับผม ครับแต่เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับผม
ได้ครับ ครับ
เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทใกล้ๆค่อยว่ากันนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็อยู่ใน อยู่บ้านไหนนะครับพี่จาบอกอีกเทื่อนะครับผม
อยู่บ้านหนองกระจานครับ
หนองกระจาน
ตำบลกอแก้วอำเภอสำโรงทาบ
ตำบลกอแก้ว ครับ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์เบอร์โทรตามนี้เลยเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผม
ครับผม ครับ
ใส่บริการเอินใส่เอินหาได้เลยนะครับผม
ครับ
พ่อพันธุ์ชาโลเล่นะครับผมนี่นะครับผมเลือดสูงนะครับผมนี่
ครับ
แปดสิบกว่าเกือบเลือดร้อยแล้วครับผมแปดสิบกว่านี่
ครับ ครับ
โอ้โตใหญ่แห้งนะครับผม นี่นะครับผมในกล่องผมอาจจะโตหน่อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแต่โตจริงแล้วโตใหญ่นะครับผมใหญ่อ้วนแห้งนะครับ
ครับ
หนังหนา
แปดร้อยสามสิบสองกิโล
โอ้แปดร้อยสามสิบสองกิโลนะครับท่านผู้ชมโอ้แปดร้อยสามสิบสองกิโล อันนี้เริ่มเริ่มมีผลงานออกมาแล้วแม่นบ่ครับผม
มีแล้วครับ
อ๋อเริ่มมีผลงานออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผม
เนี่ยครับ
ใหญ่แห้งนะครับผม
ในในในฟาร์มเนี่ย
อ๋อ ลูกในฟาร์มก็มีนะครับผม
ครับ สามตัวเนี่ย
นี่ สามตัว
เขาเขาไปดูได้นะ
ครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งผลงานเพิ่นโอ้นี่นะครับผม
มา
ยังไงนะครับราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับผมขันจุ้งมาหอดฟาร์มนะครับผมขันออกนอกสถานที่ก็ออกให้นะครับผมแต่ว่าราคาก็คิดตามระยะทางห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยแล้วแต่ระยะทางนะครับผม
ครับ
นี่นะครับผม รับประกันสามเทือเนาะครับเนาะสามเทือแต่จริงๆขันโค้มโค้มโตนี่สามเทือกระติดแล้วครับผม
ครับ
บ่เกินสามเทือหรอกครับเทือสองเทือกระติดเนาะครับ เทือเดียวกระติดเลย เออครับนี่นะครับผมโอ้ยสุดยอดอีหลีครับผมนี่ หนังหนาแห้งนะครับผม หัวหยองเลยนะครับผม ลักษณะดี สุดยอดสุดยอดครับผมนี่นะครับอีกพอพันนะครับคุณภาพที่พ่อแม่พี่น้องนะครับผมพื้นที่ใกล้เคียงสามารถเอินใส่เอินหาได้นะครับผม นี่นะครับผมโอ้ลักษณะดีแห้งนะครับผม นี่ สุดยอดนะครับผมโครงสร้างดีหนังหนาแห้งเดี๋ยวให้เบื้องหลังไกลๆนะครับผมหลังกวางแห้งนะครับผม นี่นะครับผมโอ้แผ่นหลังกวางแห้ง ดากเป็นดากเลยนะครับผม นี่ให้เบื้องดากเลยครับ นี่ครับผม ดากไงขาไงนะครับผม โอ้นี่นะครับผม นี่แบรนด์ เอ็น ซี นะครับ นี่นะครับผม ลักษณะดีลักษณะดีแห้งนะครับผม นี่นะครับผมสุดยอดพ่อพันธุ์อีหลีครับ นี่ครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้ก็เอินใส่เอินหาคันไปคันไปมันบ่ได้เซิงนี่คิดคิดคิดจังไดครับผมบ่ได้คิดเลย ป้าติโทษนะครับผมแขนงัวสงสัยว่าขึ้นละโทษตามไปนี่ บ่ได้เซิงนี่เพิ่นบ่คิดตังค์นะครับผม โอ้นี่นะครับผม สุดยอดนะครับผมนี่นะครับผม เออ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่ใจคาเมื่อยนะครับเนาะโอ้ครับผมนี่นะครับผมโอ้สุดยอด
นั่นลูก นู่นผลงานผลงานเขาสามตัวอยู่ใน
ครับผม
ฟาร์ม
นี่นะครับโอ้สุดยอดครับผมจังใดผู้ใดอยากใส่บริการก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นี่นะครับผม อ๋อ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับที่พามาเบิ่งพ่อพันธุ์งามๆดีๆแบบนี้เพื่อพี่น้องเกษตรกรครับผมขอบคุณครับ
ครับ